มาชมนะคะ แล้วก็ตรงข้างหลังก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวน้ำหอมนี่น่าจะเกิดแล้วก็ได้กินอยู่แต่ต้องก็ ที่แรกคิดว่าเขาหมดไปแล้วนะคะต้นกล้วยนะคะ ในสวนเขาก็ยังมีอยู่ อันนี้เป็นของนะคะ ก็มาดูมาดูมาดู เดินมาอีกเดินมาอีกนะคะ เดินมาตรงบริเวณนี้นะคะค่ำแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็สู้ชีวิตนะคะ อยู่ในสวนอยู่นะคะ มันไม่ไกลจากหมู่บ้านค่ะ แต่มันรกแต่ก็ผู้นี้ก็คือเราเอาแต่น้ำส้มควันไม้นะคะ มาฉีดให้เขานะคะ น้ำส้มควันไม้หมักนะคะ แล้วก็เขาก็ต่อสู้กับแมลงไม่ได้ เขาก็ไม่ใหญ่ไปใหญ่มานะคะ เห็นไหมคะก็ยังเท่าเดิมนะคะ ก็ ที่แรกคิดว่าเขาหมดไปแล้วนะคะต้นกล้วยนะคะ ในสวนเขาก็ยังมีอยู่ อันนี้เป็นของป่าประชมนะคะ แล้วก็ตรงข้างหลังก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวน้ำหอมนี่น่าจะเกิดแล้วก็ได้กินอยู่แต่ต้องนะคะ ก็มาดูมาดูมาดู เดินมาอีกเดินมาอีกนะคะ เดินมาตรงบริเวณนี้นะคะค่ำแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็สู้ชีวิตนะคะ อยู่ในสวนอยู่นะคะ มันไม่ไกลจากหมู่บ้านค่ะ แต่มันรกแต่ก็เดือน2เดือน3เดือนมาครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงนั้นมาก็เป็นช่วงที่ ต้น เหมือนมีรังมดแดงนะคะ เหมือนมีรังมดแดงอยู่นะคะ ที่ไหนมีใบไม้แล้วก็ที่หอมๆมดแดงก็จะอยู่อย่างนั้นแหละค่ะนะคะอ้าวนะคะ เราก็มาดูหลังจากมีต้นละมุดแล้วก็จะมาดู ต้นผลไม้รากไม้นะคะ เขาก็พยายามที่จะต่อสู้ชีวิต เขาพยายามที่จะเกิดแต่เจ้าของนะคะ ดูแลไม่ได้นะคะนิชาก็เป็นเจ้าของสวนจริง ๆอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้ดูแลเขาเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนไม่ใช่เป็นคนปลูกนะคะ เมื่อก่อนพ่อบ้านเขาปลูกนะคะ เขาจากไปก็ไม่มีใครดูแล ผู้หญิงตัวเล็กอย่างเราก็ดูแลไม่ได้นะคะ <laughs> นะคะ มีต้นกล้วยค่ะ ต้นกล้วยนี่ใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ นะคะมาชมสวนค่ะ สวนบ้านนิชานะคะ สวนเล็กๆนะคะ สวนที่ผู้หญิงตัวเล็ก ๆ ก็ดูแลไม่ได้นะคะนิชาก็พามาชมนะคะ ก็เท่าเดิมนะคะ สู้กับแมลงไม่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็สงสารน้องอยู่นะคะ แต่ว่าก็ไม่ใหญ่ไปใหญ่มาสักทีนะคะ เราจะได้กิน ผลชมนิชาก็พามาชมนะคะ ก็เท่าเดิมนะคะ สู้กับแมลงไม่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็สงสารน้องอยู่นะคะ แต่ว่าก็ไม่ใหญ่ไปใหญ่มาสักทีนะคะ เราจะได้กิน ผล สวัสดีค่ะนิชาก็จะพามาชมสวน นิชาจะพามาชมสวนผลไม้ของนิชานะคะ ตอนนี้ก็คือว่าเข้ามาในสวนผลไม้ที่มีชมพู่ส้มโอ อย่างละต้น แล้วก็ส้มโอนะคะ นี่เป็นส้มโอนะคะส้มโอก็โตมากแล้วแต่ก็ไม่สวยนะคะ เพราะว่าเราต้องขาดการดูแลน้องเขานิดนึงนะคะ ก็จะพยายามหลังจากนี้จะพยายามมาดูนะคะ มาทีไรก็หนึ่งนี่ก็เป็น น้อยหนานะคะน้อยหนา <laughs> ดูส้มค่ะส้มนี่ Amazing มากๆเลยนะคะ เขาเป็นต้นส้มที่แบบว่าพยายามที่จะมีลูกมีผลให้เรานะคะ ปีนี่ก็เป็น น้อยหนานะคะน้อยหนา <laughs> ดูส้มค่ะ ส้มนี่ Amazing มากๆเลยนะคะ เขาเป็นต้นส้มที่แบบว่าพยายามที่จะมีลูกมีผลให้เรานะคะ ปีค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนไม่ใช่เป็นคนปลูกนะคะ เมื่อก่อนพ่อบ้านเขาปลูกนะคะ เขาจากไปก็ไม่มีใครดูแล ผู้หญิงตัวเล็กอย่างเราก็ดูแลไม่ได้นะคะ <laughs> นะคะ มีต้นกล้วยค่ะ ต้นกล้วยนี่สวัสดีค่ะนิชาก็จะพามาชมสวน นิชาจะพามาชมสวนผลไม้ของนิชานะคะ ตอนนี้ก็คือว่าเข้ามาในสวนผลไม้ที่มีชมพู่ส้มโอ อย่างละต้น แล้วก็ส้มแล้วก็ไปดู อีกนะคะ ไปดูอีกอันนี้มาย่ำค่ำเลยนะคะ น้อยหนามีสองต้นแต่แห้งมากเลยนะคะ น้อยหนามีสองต้นนะคะ แห้งมากเลยนะคะ ปีที่แล้วมีลูกเล็กๆผู้นี้ก็คือเราเอาแต่น้ำส้มควันไม้นะคะ มาฉีดให้เขานะคะ น้ำส้มควันไม้หมักนะคะ แล้วก็เขาก็ต่อสู้กับแมลงไม่ได้ เขาก็ไม่ใหญ่ไปใหญ่มานะคะ เห็นไหมคะก็ยังเท่าเดิมนะคะ ก็ ที่แรกคิดว่าเขาหมดไปแล้วนะคะต้นกล้วยนะคะ ในสวนเขาก็ยังมีอยู่ อันนี้เป็นของนะคะ ก็มาดูมาดูมาดู เดินมาอีกเดินมาอีกนะคะ เดินมาตรงบริเวณนี้นะคะค่ำแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็สู้ชีวิตนะคะ อยู่ในสวนอยู่นะคะ มันไม่ไกลจากหมู่บ้านค่ะ แต่มันรกแต่ก็อย่างละต้นไม่สวยไม่ใหญ่ไปใหญ่มาเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเจ้าของสวนไม่ค่อยได้ดูแลแล้วก็ไม่ได้มีเวลามาดูแลแล้วก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆค่ะ วันนี้ก็เลยพามาชม ต้นชมพู่ก่อนนะคะ ชมผักอะไรประมาณนี้นะคะ โอ้โหนะคะ วันนี้ก็พามาเลาะสวนก็เอาบอมๆแค่นี้ก่อนนะคะ <laughs> ดูต้นกล้วยไปแล้วกันนะคะ นี่เป็นต้นกล้วยนะคะ เราก็ใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ นะคะมาชมสวนค่ะ สวนบ้านนิชานะคะ สวนเล็กๆนะคะ สวนที่ผู้หญิงตัวเล็กๆก็ดูแลไม่ได้นะคะ <laughs> ไม่รกไม่อะไรมากมายนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวน้ำหอมมาอยู่ประมาณ 5-6 ต้นนะคะ ก็โตประมาณนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะ อาจจะดูเลือนลางหน่อยนะคะ ดูเลือนลางหน่อยผลไม้รากไม้นะคะ เขาก็พยายามที่จะต่อสู้ชีวิต เขาพยายามที่จะเกิดแต่เจ้าของนะคะ ดูแลไม่ได้นะคะนิชาก็เป็นเจ้าของสวนจริง ๆอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้ดูแลเขาเลยนะพามาชมนะคะ แล้วก็ตรงข้างหลังก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวน้ำหอมนี่น่าจะเกิดแล้วก็ได้กินอยู่แต่ต้องอย่างละต้นไม่สวยไม่ใหญ่ไปใหญ่มาเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเจ้าของสวนไม่ค่อยได้ดูแลแล้วก็ไม่ได้มีเวลามาดูแลแล้วก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆค่ะ วันนี้ก็เลยพามาชม ต้นชมพู่ก่อนนะคะ ชมนิชานะคะไม่ใช่ของคุณยาย อันนี้เป็นของนิชานะคะ มีต้นกล้วย แต่ก่อนเขามีทั้งมะพร้าวมีทั้งกล้วย กล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ แล้วก็กล้วย หลายๆกล้วยอยู่ค่ะส้มโอนะคะนี่เป็นส้มโอนะคะส้มโอก็โตมากแล้ว แต่ก็ไม่สวยนะคะ เพราะว่าเราต้องขาดการดูแลน้องเขานิดนึงนะคะ ก็จะพยายามหลังจากนี้จะพยายามมาดูนะคะ มาทีไรก็หนึ่งก็ยังรกไม่มากเท่าตอนฝนตกนะคะ นี่นะคะ ก็เริ่มมีคนมาตัดไม้ไผ่ออกมาเพื่อให้มันก็ ที่แรกคิดว่าเขาหมดไปแล้วนะคะต้นกล้วยนะคะ ในสวนเขาก็ยังมีอยู่ อันนี้เป็นของมีอย่างละ1ต้น2ต้น3ต้นนะคะ ไม่ใหญ่ไปใหญ่มานะคะ อันนี้ก็เป็นส้มโอค่ะส้มโอนะคะส้มโอส้มโอสวนนิชานะคะ <laughs> สวนเล็กๆ มีอยู่ไม่พื้นที่เล็ก ๆนะคะส้มโอนะคะนี่เป็นส้มโอนะคะส้มโอก็โตมากแล้วแต่ก็ไม่สวยนะคะ เพราะว่าเราต้องขาดการดูแลน้องเขานิดนึงนะคะ ก็จะพยายามหลังจากนี้จะพยายามมาดูนะคะ มาทีไรก็หนึ่งเราก็ดูแลเขาแบบตามมีตามเกิดเขาก็เลยไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ มีนะคะมีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดินไปต่อนะคะผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเรานะคะ ดูแลไม่ได้นะคะ ดูแลไม่ได้ ไผ่ออกหน่อไม้นะคะ แต่ตอนนี้หน่อไม้หมดเราก็ไม่ได้มาอีกเลยนะคะ ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเราก็ไม่สามารถที่จะดูแลสวนที่ใหญ่ๆผลไม้ใหญ่ๆได้นะคะ อันนี้พูดเล่นนะคะ ผลไม้ของเราอะไรประมาณนี้นะคะ โอ้โหนะคะ วันนี้ก็พามาเลาะสวนก็เอาบอมๆแค่นี้ก่อนนะคะ <laughs> ดูต้นกล้วยไปแล้วกันนะคะ นี่เป็นต้นกล้วยนะคะ เราก็ดูแลเขาแบบตามมีตามเกิดเขาก็เลยไม่ประสบผลสำเร็จนะคะมีนะคะมีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดินไปต่อนะคะผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเรานะคะ ดูแลไม่ได้นะคะ ดูแลไม่ได้ เหมือนมีรังมดแดงนะคะ เหมือนมีรังมดแดงอยู่นะคะ ที่ไหนมีใบไม้แล้วก็ที่หอมๆมดแดงก็จะอยู่อย่างนั้นแหละค่ะนะคะอ้าวนะคะ เราก็มาดูหลังจากมีต้นละมุดแล้วก็จะมาดู ต้ สวัสดีค่ะนิชาก็จะพามาชมสวน นิชาจะพามาชมสวนผลไม้ของนิชานะคะ ตอนนี้ก็คือว่าเข้ามาในสวนผลไม้ที่มีชมพู่ส้มโออย่างละต้น แล้วก็ส้มแล้วก็ไปดูอีกนะคะ ไปดูอีกอันนี้มาย่ำค่ำเลยนะคะ น้อยหนามีสองต้นแต่แห้งมากเลยนะคะ น้อยหนามีสองต้นนะคะ แห้งมากเลยนะคะ ปีที่แล้วมีลูกเล็ก ๆ เราก็ดูแลเขาแบบตามมีตามเกิดเขาก็เลยไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ มีนะคะมีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดินไปต่อนะคะผู้หญิงตัวเล็ก ๆ อย่างเรานะคะ ดูแลไม่ได้นะคะ ดูแลไม่ได้ก็ยังรกไม่มากเท่าตอนฝนตกนะคะ นี่นะคะ ก็เริ่มมีคนมาตัดไม้ไผ่ออกมาเพื่อให้มันไม่รกไม่อะไรมากมายนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวน้ำหอมมาอยู่ประมาณ5-6ต้นนะคะ ก็โตประมาณนี้แหละค่ะเห็นไหมคะอาจจะดูเลือนลางหน่อยนะคะ ดูเลือนลางหน่อยไผ่ออกหน่อไม้นะคะ แต่ตอนนี้หน่อไม้หมดเราก็ไม่ได้มาอีกเลยนะคะผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเราก็ไม่สามารถที่จะดูแลสวนที่ใหญ่ๆผลไม้ใหญ่ๆได้นะคะ อันนี้พูดเล่นนะคะ ผลไม้ของเราอะไรประมาณนี้นะคะ โอ้โหนะคะ วันนี้ก็พามาเลาะสวนก็เอาบอมๆแค่นี้ก่อนนะคะ <laughs> ดูต้นกล้วยไปแล้วกันนะคะนี่เป็นต้นกล้วยนะคะ เราปีกายก็ออก2ลูกปีก่อนก็ออก1ลูกนะคะ แต่ปีนี้ไม่ออกนะคะ เพราะว่า เราน่าจะแล้งมากแล้วก็ไม่สมบูรณ์นะคะ <laughs> ดูสิคะอย่า ขัวเราะเลยนะคะ เพราะว่าปีกายก็ออก2ลูกปีก่อนก็ออก1ลูกนะคะ แต่ปีนี้ไม่ออกนะคะ เพราะว่า เราน่าจะแล้งมากแล้วก็ไม่สมบูรณ์นะคะ <laughs> ดูสิคะอย่า ขัวเราะเลยนะคะ เพราะว่าอย่างละต้นไม่สวยไม่ใหญ่ไปใหญ่มาเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเจ้าของสวนไม่ค่อยได้ดูแลแล้วก็ไม่ได้มีเวลามาดูแลแล้วก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆค่ะตอนนี้ก็เลยพามาชม ต้นชมพู่ก่อนนะคะ ชมไผ่ออกหน่อไม้นะคะ แต่ตอนนี้หน่อไม้หมดเราก็ไม่ได้มาอีกเลยนะคะ ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเราก็ไม่สามารถที่จะดูแลสวนที่ใหญ่ๆผลไม้ใหญ่ๆได้นะคะ อันนี้พูดเล่นนะคะ ผลไม้ของเราผู้ไหมก็ยังไม่รู้อันนี้เป็นชมพู่นะคะ เป็นชมพู่นะคะนิชาพามาให้ชมตอน6 โมง สวัสดีค่ะนิชาก็จะพามาชมสวน นิชาจะพามาชมสวนผลไม้ของนิชานะคะ ตอนนี้ก็คือว่าเข้ามาในสวนผลไม้ที่มีชมพู่ส้มโออย่างละต้น แล้วก็ส้มพามาชมนะคะ แล้วก็ตรงข้างหลังก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวน้ำหอมนี่น่าจะเกิดแล้วก็ได้กินอยู่แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ากล้วยอะไรนะคะ แต่ต้นเขาก็ออกมาทุกปีก็ไม่ค่อยได้กินหรอกค่ะ เพราะว่า ด้วยความที่เขาไม่มีน้ำเขาก็ไม่เจริญเติบโต หรือต้นเขาหักอะไรประมาณนี้นะคะ ต้นเขายังรกไม่มากเท่าตอนฝนตกนะคะนี่นะคะ ก็เริ่มมีคนมาตัดไม้ไผ่ออกมาเพื่อให้มันหน่อยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยได้บำรุงแล้วก็ดูแลนะคะ นี่เป็นต้นละมุดนะคะ ก็ปลูกเอาไว้ตอนแรกปลูกไว้ 3-4 ต้นนะคะ ก็เหลืออยู่ต้นเดียวที่สู้ชีวิตมาได้นะคะ รอดพ้นมาได้อ้าวเราก็ดูแลเขาแบบตามมีตามเกิดเขาก็เลยไม่ประสบผลสำเร็จนะคะมีนะคะมีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดินไปต่อนะคะผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเรานะคะ ดูแลไม่ได้นะคะ ดูแลไม่ได้ชมพู่ไหมก็ยังไม่รู้อันนี้เป็นชมพู่นะคะ เป็นชมพู่นะคะนิชาพามาให้ชมตอน6 โมงส้มโอนะคะนี่เป็นส้มโอนะคะส้มโอก็โตมากแล้วแต่ก็ไม่สวยนะคะ เพราะว่าเราต้องขาดการดูแลน้องเขานิดนึงนะคะ ก็จะพยายามหลังจากนี้จะพยายามมาดูนะคะ มาทีไรก็หนึ่งแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ากล้วยอะไรนะคะ แต่ต้นเขาก็ออกมาทุกปีก็ไม่ค่อยได้กินหรอกค่ะ เพราะว่า ด้วยความที่เขาไม่มีน้ำเขาก็ไม่เจริญเติบโต หรือต้นเขาหักอะไรประมาณนี้นะคะ ต้นเขาหักค่ะก็มาดูมาดูมาดู เดินมาอีกเดินมาอีกนะคะ เดินมาตรงบริเวณนี้นะคะค่ำแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็สู้ชีวิตนะคะ อยู่ในสวนอยู่นะคะ มันไม่ไกลจากหมู่บ้านค่ะ แต่มันรกจากก็ไผ่ออกหน่อไม้นะคะ แต่ตอนนี้หน่อไม้หมดเราก็ไม่ได้มาอีกเลยนะคะ ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเราก็ไม่สามารถที่จะดูแลสวนที่ใหญ่ๆผลไม้ใหญ่ๆได้นะคะ อันนี้พูดเล่นนะคะ ผลไม้ของเราพามาชมนะคะ แล้วก็ตรงข้างหลังก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวน้ำหอมนี่น่าจะเกิดแล้วก็ได้กินอยู่แต่ต้องเราก็ดูแลเขาแบบตามมีตามเกิดเขาก็เลยไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ มีนะคะมีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดินไปต่อนะคะผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเรานะคะ ดูแลไม่ได้นะคะ ดูแลไม่ได้ แล้วก็ไปดูอีกนะคะ ไปดูอีกอันนี้มาย่ำค่ำเลยนะคะ น้อยหนามีสองต้นแต่แห้งมากเลยนะคะ น้อยหนามีสองต้นนะคะ